สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพี่นุชสวัสดีครับรายการสยามปันสุขหัวใจพร้อมให้และแบ่งปัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะลุงชิน และแบ่งปันและไม่ลื
และไม่ลืมรู้รักสามัคคี
มรู้รักสามัคคี
เฮ้ย
ลุงชิน
จ๋า
พามาที่ไหนเนี่ยเป็นป่าเลยอะ
ฮะ มันป่าธรรมดาที่ไหนอ่ะป่าโกงกางครับท่านผู้ชมนี่ป่าโกงกางเลยพี่นุชที่พามาเนี่ย
โอ้ ป่ากงกลาง
แล้ว
อยู่ที่ไหนอะ
หลอกไงหลอกมา
เออ
<laughs> กลัวเปล่ากลัวเปล่า
อะไรเนี่ยกลัวที่ตื่นมาถึงที่นี่เลยอะ
โอ้โหหลับเหรอเมื่อกี้ที่ขับรถมาหลับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับลุงชินพร้อมด้วยพี่นุชซึ่งพี่นุชไม่รู้เรื่องอะไรหรอกวันนี้แต่ลุงชินนี่แหละนะเป็นเจ้ากี้เจ้าการจะพาท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูป่าโกงกางกัน
หลับ ค่ะ
นะอยู่ไม่ไกลครับสมุทรสงคราม
สมุทรสงครามนี่มาถึงสมุทรสงครามเลยเหรอ
เอาใช่สิเดี๋ยว
อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ยตำบลอะไร
คลองโคลน
คลองโคน
เดี๋ยวตามมานะครับท่านผู้ชมลุงชินจะพาพี่นุชและท่านผู้ชมไปดูเขาปลูกป่าเพื่อเป็นการอนุรักษ์กันครับริมชายทะเลเลยริมชายทะเลไปพี่นุชไปกัน
โอ้ เอ้ยอยากไปชอบ
ไปนะไป
ไป
พระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานแก่นายโคสิทธิ์ปั้นเปี่ยมรัตน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2534 ดังนี้ ป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งทะเลและอ่าวไทยแต่ปัจจุบันป่าชายเลนของประเทศไทยเรากำลังถูกบุกรุกและถูกทำลายลงไปโดยผู้แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนจึงควรหาทางป้องกัน อนุรักษ์และขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะต้นโกงกาง เป็นไม้ป่าชายเลนที่แปลกและขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างยากเพราะต้องอาศัยระบบน้ำขึ้นน้ำลงในการเติบโตด้วย จึงขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องคือกรมป่าไม้กรมประมงกรมชลประทานและกรมอุทกศาสตร์ ร่วมกันหาพื้นที่เหมาะสมในการทดลองขยายพันธุ์โกงกางและปลูกสร้างป่าชายเลนกันต่อไป จากแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ก่อให้เกิดโครงการปลูกป่าชายเลนหลายแห่งในประเทศไทยโดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องพร้อมประสบนิกรชาวไทยได้ร่วมพร้อมใจกันสนองแนวพระราชดำริ ในการเติมชีวิตและลมหายใจให้แก่พื้นที่ป่าชายเลนของไทยให้กลับมาเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำอันมีค่าของแผ่นดินไทยอีกครั้ง วันนี้รายการสยามปันสุขจึงขอนำภาพป่าชายเลนที่ตำบลคลองโคนอำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงคราม ที่หน่วยงานภาครัฐพร้อมด้วยชาวบ้านคลองโคนตลอดจนหน่วยงานภาคเอกชนได้ร่วมกันปลูกป่า และฟื้นฟูป่าชายเลนเพื่อสนองงานตามโครงการพระราชดำริบนพื้นที่งอกชายฝั่งทะเลบริเวณตำบลคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามที่ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 ปัจจุบันมีการปลูกป่าชายเลนเพิ่มได้แล้วหลายพันไร่นับเป็นการสนองงานอย่างต่อเนื่องและสำลิดผลตามโครงการพระราชดำริ
พวกเรา คนไทยจะเคยได้ยินแน่นอน คำว่าศาสตร์พระราชา พอเราพูดคำว่าศาสตร์พระราชาเนี่ยทุกคนก็ จะ เข้าใจ ว่าคำนี้หมายถึงอะไร ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย ท่านได้ทรง พระราชทานโครงการต่างๆมากมาย หลวงพ่อเชื่อว่า น้อยคนนะที่จะไล่เรียงจดจำโครงการที่พระองค์ท่านได้ทรงมีพระดำริ พระราชทาน ให้กับประชาชนให้กับหน่วยงานต่างๆ หลวงพ่อยกตัวอย่างตั้งแต่เราเด็กๆเลยเนี่ย เราจะตื่นเต้นกับ เรื่องฝนเทียมญาติโยม ซึ่งเราก็อาจจะไม่มีความรู้ไม่เข้าใจเหตุผลนะ รู้แต่ว่าเครื่องบินบินไปบนท้องฟ้าเดี๋ยวฝนก็ตกลงมา เราเรียกว่าฝนเทียมก็คือบังคับให้ฝนตกได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทึ่งกันมาตั้งแต่เด็กๆนะ เพราะเราไม่รู้แต่ทุกวันนี้เราก็มีความเข้าใจเรื่องวิทยาศาสตร์มากขึ้น ก็จะเข้าใจ พวกเราเคยเห็น กังหันน้ำในที่ต่างๆที่เราเรียกกันว่ากังหันน้ำชัยพัฒนา อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ทรง พระราชทานให้กับ ชีวิตของพวกเรา กังหันน้ำ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียน เติมออกซิเจนเข้าไปเอาง่ายๆว่า น้ำเสียกลายเป็นน้ำดี ปลาก็ไม่ตาย พืชน้ำก็เจริญเติบโตได้ เราก็เห็นหญ้าแฝกนะ ที่พวกเราก็พยายามปลูกกันเหลือเกินนะ ปลูกกันอย่างมากมายในบ้านเมืองของเรา ทำไมต้องปลูกหญ้าแฝกนะ หลวงพ่อเข้าใจ หญ้าแฝกมีประโยชน์มากญาติโยมปลูกง่ายตายยาก และที่สำคัญก็คือหญ้าแฝกเนี่ยเขาก็จะมี ระบบรากนะ ที่ช่วยยึดหน้าดินเอาไว้ไม่ให้ดินพังทลาย ตรงนี้เองญาติโยมที่เป็นประโยชน์นะ แล้วต้นหญ้าเองเราก็สามารถเอามาทำประโยชน์ได้มากมายหลายอย่าง เช่นเอาหญ้าแฝกมามุงหลังคาบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเราเป็นคน ชนบทบ้านนอกเนี่ยบางทีเราก็ไปหาหญ้าแฝกนี่แหละมาทำ คอกไก่ มาทำอะไรที่เรา อยู่ได้นะญาติโยม
ใส่ชูชีพทำไมอ่ะพี่นุช
เพื่อความปลอดภัยค่ะลุงชิน
แล้วจะไปไหนอ่ะ
นี่ไงลงเรือไปดูป่าชายเลน
พี่นุช
ฮะ
น้ำหนักมันจะรับไหวหรือเปล่าเนี่ยชูชีพอ่ะ
โหลุงชินก็รับได้สิใส่สองตัวเลย
เฮ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออก็น้องเค้กบอกว่าจะจมใส่สองตัวเลยใส่เลยใส่เลยใส่ได้ใช่ไหมน้องเค้ก มันไม่ได้อะแขนใส่ไม่ได้อะ บ้านสวย
แต่มี เรื่องหนึ่งที่คนไทยเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ จริงๆและใช้ประโยชน์ได้อย่างมากก็คือเรื่องของ เกษตรทฤษฎีใหม่ หรือที่เรามักจะเรียกกันว่าเศรษฐกิจพอเพียง คือหลวงพ่อก็พยายาม ศึกษาเรื่องนี้ว่า เกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นอย่างไรคืออะไร แต่เมื่อได้ ศึกษาดูแล้วก็ มีความคิดสองอย่างนะ อย่างหนึ่งก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ ถ้าเราทำได้ก็แปลว่า เราก็ไม่จนญาติโยม มีกินไปตลอดชีวิต แต่ด้านหนึ่ง ก็มองถึงหลักของ คุณธรรม คนที่จะ ใช้หลักของ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยต้องยึดหลักธรรมสำคัญหลายข้อเลยทีเดียวญาติโยม ข้อแรกก็คือเรื่องของความขยันหมั่นเพียรนี่ต้องมีญาติโยม ความอดทนขันติต้องมีเป็นของคู่กันเป็นธรรมดา และคนที่จะใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย จิตใจจะต้องมีเรื่องของความ สมถะมักน้อยสันโดษ ซึ่งในเรื่องตรงนี้สำคัญญาติโยมเพราะคนเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าไม่รู้จักความสมถะความมักน้อยสันโดษ หรือความพอเพียงเนี่ย ถ้าเรากินเราใช้แบบ ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ไม่ระมัดระวังการกินการใช้อันนี้ ก็จะเป็นปัญหาหลักญาติโยม
เราสามคน <laughs> สามคนที่ไหนแล้วลุงชินมากันแค่สองคนเองอ้าวก็รวมทั้งน้องเค้กคนขับเรือด้วยยังไงอะเนี่ยคนเนี้ยสุดหล่อเนี่ย ลุงชินนะครับขอให้น้องเค้กค่อยๆชะลอเรือเพื่อจะได้เห็นบ้านของชาวบ้านคลองโขนที่ปลูกอยู่ริมฝั่งน้ำสังเกตเห็นว่ามีการปรับปรุงบ้านสร้างบ้านใหม่ทดแทนของเก่าก็มีหลายหลังนะครับสวยมากเลย นี่แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยฐานะทางการเงินเนี่ยของชาวบ้านเหล่านี้ต้องดี อ่ะแล้วทำไมถึง มีรายได้ที่ดีขึ้นมาล่ะ ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นแค่ชาวประมงพื้นบ้าน เป็นบ้านริมป่าชายเลนที่ถูกทำลายจนเกือบจะกลายเป็นป่าเสื่อมโทรมไปแล้วอ่ะ เรานั่งเรือกันต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับก็แวะดูลิงป่ากันเป็นลิงที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลนอยู่กันเป็นกลุ่มเลยแหละครับน้องเค้กคนขับเรือนะก็บอกว่าลิงเหล่านี้นะลุงชิน มีอยู่ทั่วไปเลยล่ะครับแล้วก็ชอบมาเล่นกับนักท่องเที่ยวชอบมาขอขนมกินไม่แย่งของนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ไม่ดุร้ายเนื่องจากกินอิ่ม ในป่าชายเลนมีกล้วยมีผลไม้ให้ลิงเหล่านี้เขากินกันเหรอครับน้องเค้ก ไม่หรอกครับลุงชินเจ้าพวกลิงเหล่านี้นะมันไม่กินหรอกครับผลไม้นะมันกินปูกินกุ้งกินหอยที่อยู่ตามชายเลนเนี่ยเป็นอาหาร ลุงชินแล้วก็งงเลยล่ะครับงงแบบงองูสองตัวเอามาต่อกันอย่างนั้นละงี้เลยล่ะโอ้โห ลิงไม่กินกล้วยหรอกครับกินกุ้งกินปูกินหอยจับหากินเอาเองให้ตายเถอะพี่นุชอย่างเนี้ย ต้องมีน้ำจิ้มมากินกับกุ้งด้วยหรือเปล่าเนี่ยเอาแบบเผ็ดๆก็แล้วกันนะ <laughs> ที่ป่าชายเลนแห่งนี้นะครับมีสัตว์ทะเลมากขนาดลิงกินจนเบื่อเชื่อเลยลิงต้องมาหามันแก้วหาขนมจากนักท่องเที่ยวกิน <laughs> เมื่อเรือวิ่งไปอีกสักครู่ลุงชินและพี่นุชก็พบกับกลุ่มนักท่องเที่ยวแหมกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยท่าทางนะมีความสุขจริงๆแต่นี่มันไกลจากชายหาดแล้วนะเดี๋ยวถามน้องเค้กก่อนว่าน้องๆที่เขามาเล่นน้ำเหล่านี้ ทำไมอ่ะเขามาเล่นทำอะไรกันนะเนี่ยไกลไกลนะน้องเค้กคนขับเรือเผื่อจะให้คำตอบกับลุงชินได้ น้องเค้ก
ครับสวัสดีครับ
เขา นักท่องเที่ยวเขามาทำอะไรกันนะ
เขามางมหอย เล่นสกีแล้วก็ปลูกป่าชายเลนครับ
งมหอยนี่หอยอะไรครับ
อ่า จะเป็นหอยแครงหอยตลับครับที่เขามางมใช่
เหรอแล้วถ้าเกิดเขางมได้แล้วเขาเอาไปกินได้ไหม
ก็ ได้เลยครับถ้างมได้ก็เอากลับไปทานได้เลย
หมายความว่าเอากลับบ้านไปเลย
ได้ครับเพราะว่าปกติตอนน้ำลงก็มีชาวบ้านมาเก็บ
อ๋อ
ทุกวันอยู่แล้วมาเก็บเป็นอาชีพของเขาครับ
แล้วเขาต้องเสียเงินไหมเวลามาเก็บ
ไม่ต้องครับตรงนี้เป็นทะเลอ่าวไทยครับสาธารณะใช่ใครจะเก็บก็ได้ก็เหมือนหาปูหาปลาทั่วไปครับ
สาธารณะ เหรอ
ทุกคนมีสิทธิ์ครับ แต่ว่าหอยมาเป็นพื้นที่แนวป่าชายเลนก็จะมีหอยมาเกิดก็ชาวบ้านก็มาหา
อ้าวหอยมันมาเกิดเองเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เกิดเอง
ที่มันมาเกิดเองเนี่ยเพราะว่าป่ามันสมบูรณ์หรือเปล่า
ใช่ครับป่าสมบูรณ์น้ำดีดินดีครับ
สมัยก่อนที่ป่าไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยหอยมีเยอะอย่างนี้ไหม
แล้วเป็น ถ้าป่าหมดไปพวกหอยมันก็จะสัตว์น้ำไม่ใช่ว่าหอยอย่างเดียวครับสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลามันก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีที่อนุบาลตัวอ่อนอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นโครงการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ใช่ไหมที่ว่ามาปรับปรุงมาแนะนำวิธีพวกนี้ให้อ่ะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
และแล้วก็มาถึงสิ่งที่ลุงชินอยากทำมากที่สุดในวันนี้นั่นก็คือนำต้นโกงกางมาปลูก บริเวณพื้นที่ดินที่งอกริมทะเลเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนซึ่งตามปกติทั้งชาวคลองโคนนักอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนักท่องเที่ยว เขาก็พากันมาปลูกต้นโกงกางกันมากกว่า2 ทศวรรษแล้วนะ จริงเหรอลุงชินเสียงพี่นุชถามดังกว่าเครื่องยนต์ของเรืออีกนะครับ อย่างนี้พี่นุชขอปลูกด้วยคนนะไอ้เจ้าต้นโกงกางเนี่ย โหท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ ที่ผมถืออยู่ลุงชินถืออยู่เนี่ย มันคือ ต้นอะไรนะพี่นุชลืมแล้ว
โกงกาง
อ๋อต้นโกงกางใบสวยสวย
สวยเนอะ
นะ
อืม
ลำต้นก็นี่เป็นอย่างนี้ครับ นี่เดี๋ยวดึงออกมาให้ดูแน่ โกงกลางโกงกลาง
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอโอ
โกงกลาง้โกงกลาง
เรียกต้นโกงกางเนาะ
โกงกลางเดี๋ยวลุงชินจะไปปลูกนะ โอ้ยแล้วเขาจะปลูกกันยังไงล่ะเนี่ยเอาปลูกตรงนี้ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้ยท่านผู้ชมครับ สนุกสนาน เบิกบานสำราญใจได้ตากแดดโอ้โหนี่ ยังเหลืออีก1 2 3 4 5 6 ต้น7 ต้น
6 ต้น สนุกแน่นะลุงชิน
เดี๋ยวกำลังจะปลูกนี่ไงเดี๋ยวกำลังจะปลูกท่านผู้ชมเดี๋ยวปลูกตรงนี้ไปอีกหนึ่ง นี่ตั้งชื่อด้วย ต้นลุงชิน โอ้ยขึ้นไหมเนี่ย จะขึ้นไหมเนี่ยต้นลุงชิน
ต้นลุงชินไหนเนี่ยต้นเนี้ยเหรอ
ต้นลุงชิน นี่ปลูกไว้เยอะๆเลยต้นลุงชิน เดี๋ยวปลูกให้ท่านผู้ชมอีกต้นหนึ่ง
ลุงชิน ปลูกให้พี่นุชด้วย
พี่รุธไว้ทีหลังเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเป็นตัวแทนนะป่าเนี้ย ถ้าเกิดเจริญเติบโตขึ้นมามีต้นไม้อยู่ไม่กี่ต้นละที่พวกเราได้มาปลูกกันสยามปันสุขเอาเดี๋ยวปลูกกันตรงนี้อีกต้นหนึ่ง
นะถ้าหากว่าเรา ไม่ใช้หลัก ปรัชญาไม่ใช้ศาสตร์พระราชาไม่ใช้เกษตรทฤษฎีใหม่ ไม่รู้จักคำว่าพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงหรือเกษตรแบบพอเพียงเป็นอย่างไร โอกาสที่เราจะเป็นหนี้แน่นอนมันก็ต้องมี แล้วก็เป็นทุกข์ก็เป็นผลจากการเป็นหนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นวันที่5 ธันวาคมนะ ของทุกปีนะพวกเราก็มาร่วมรำลึก นึกถึงคำสอนของในหลวงรัชกาลที่9กัน และก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนได้ร่วมทำความดี หลวงพ่อก็เคยพูดให้พวกเราฟัง นานแล้วแหละแต่ยังจำได้ดีว่า ถ้าหากว่า พ่อของเรา อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งถามว่าสิ่งนั้นคืออะไร ที่ท่านจะมีความสุขที่สุด เพราะอยากให้ลูกเป็นคนดี มีความสุข ดังนั้นศาสตร์ของพระราชาเนี่ยทำให้เราเป็นคนดีและมีความสุข แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่พระองค์ท่านยังทอดพระเนตรเห็นพวกเรามีความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่แน่นอนพระองค์ท่านก็ ทรงไม่สบายพระทัยแน่นอน เพราะพ่อก็ย่อมรักย่อมห่วงลูกทุกๆคน นั้นจึงขอฝากพวกเราว่าวันที่5 ธันวาคมของทุกปี นะทำสิ่งดีๆนะเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระองค์ท่านร่วมกัน ขออนุโมทนานะบุญของญาติโยมทุกคนที่ได้ ร่วมกันสร้างธรรมเพื่อ ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา จะได้สงบสุขร่มเย็นและเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ขอเจริญพร
พี่นุชครับ
ค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
จะเหนื่อยได้ยังไงนั่งในเรือเฉยๆ
ใช่แล้ว
ปลูกเปิกอะไรก็ป่าเขาปลูก
ใช่แล้วลุงชิน
แล้วคนที่นั่งข้างๆพี่นุชนี่ใครอ่ะ
นี่แหละค่ะพี่นุ้ย
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินชื่อแล้วได้ยินชื่อแล้วรู้แล้ว
พี่นุ้ยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะพี่นุ้ยเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนค่ะ
อ๋อที่บอกว่าผู้ใหญ่ชงผู้ใหญ่ชงนี่ใครอะครับ
ช่วยดูแล ค่ะ เป็นคุณพ่อสามีค่ะ ตอนนี้ท่านนะทำโครงการปลูกป่าชายเลนมา30
อ๋อ
ปีนะคะปัจจุบันท่านก็อายุ89 ปีแล้วค่ะก็ส่งต่อให้ลูกๆช่วยดูแลแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะหรือว่ารับงานอะไรต่างๆมาแล้วก็แจกจ่ายให้ชาวบ้านในชุมชนค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขณะที่ป่าชายเลนเนี่ยสวยงามเจริญเติบโตขยายพื้นที่ไปอีกเขาว่าเป็นพันไร่เนี่ยจริงไหมครับ
จริงค่ะ
จริงนะครับ
จริงค่ะเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกันพื้นที่ให้ 12,000 ไร่สำหรับปลูกป่าผืนนี้นะคะ
โอ้พี่นุ้ยแล้วอย่างเงี้ยเวลาเราปลูกเยอะๆเนี่ยเราดูแลกันยังไงล่ะครับพี่
ค่ะชาวบ้านก็คอยสอดส่องดูแลนะคะมีกลุ่มต่างๆปัจจุบันก็มีทั้งนักเรียนหรือว่ากลุ่มบริษัทเข้ามาช่วยเราปลูกป่าชายเลนค่ะตอนนี้ก็จะประมาณ 70% นะคะที่เติบโตตอนนี้ 30% ก็จะเป็นพวกชาวบ้านเข้าไปดูแลว่าต้นไหนมัน ปลูกไม่ขึ้นหรือว่าลอยตามน้ำอะไรไปนะคะแล้วก็ปลูกซ่อมเสริมค่ะ
ผลพลอยได้จากการที่พวกเราชาวคลองโคนนะครับ ทำการช่วยกันปลูกป่าเชิงอนุรักษ์เนี่ยผลประโยชน์ที่ตามมามันได้อะไรมั่งครับพี่
ค่ะ อันดับแรกเลยก็ได้กับชาวบ้านในชุมชนนะคะเพราะว่าที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านประมงมีแบบกุ้งธรรมชาติปูทะเลค่ะหอยแครงหอยแมงภู่
พวกเคยพวกกุ้งพวกปลามันมากขึ้น
ปลา ใช่ค่ะยังเคยก็เป็นกะปิคลองโคนชื่อดังนะคะเคยตาดำมากขึ้นค่ะเพราะว่าเป็นอย่างที่ทราบว่าป่าชายเลนเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนนะคะ
ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนี่นะครับ เป็นเพราะว่า ทำตามศาสตร์พระราชาครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราได้นำโครงการดีๆที่คลองโคน มานำเสนอต่อท่านผู้ชม เสียดายนะครับรายการสยามปันสุขวันนี้หมดเวลาอีกแล้วพี่นุช
หมดเวลาอีกแล
ติดตามช้มรายการสยามปันสุขในมือถือเรากดยังไงพี่นุช
ว ก็กดเข้าไปเลยว่าสยามปันสุขเป็นภาษาไทยนะลุงชิน
กด เข้าไปก่อน YouTube
ใช่ใน YouTube
พิมพ์สยามปันสุข
สยามปันสุข
เป็นภาษาไทย
ใช่แล้ว
แล้วก็จะเห็นเลย ลุงชินสุดหล่อคนนี้กับพี่นุช
พี่นุชสุดสวย
เอาเลยตามสบายนะครับวันนี้รายการของเรา เวลาไม่มีแล้วจากกันก่อนแล้วสัปดาห์หน้าที่นี่สถานีแห่งนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ